อาคมสั่งธกสเร่งปรับโครงสร้างหนี้เกษตรกร กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวน ชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ รมว.คลังชี้หนี้ครัวเรือนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร สั่งธกสเร่งปรับโครงสร้างหนี้ควบคู่เติมสินเชื่อใหม่ สร้างอาชีพวางเป้าปี หกหก กดหนี้เสียลงมาอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส เปิดเผยว่า ปัญหาหนี้ครัวเรือนส่วนใหญ่ของคนไทยเป็นเกษตรกร และหนี้ส่วนใหญ่อยู่ในความรับผิดชอบของธกส ดังนั้นจึงมอบหมายให้ธกสเร่งดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้เกษตรกร เช่น การขยายงวดชำระหนี้ การชำระหนี้ตามความสามารถ ซึ่งต้องทำควบคู่ไปกับการให้ความรู้ การบริหารจัดการเงิน การเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกร ส่งผลให้ธกสมีปัญหาหนี้เสีย เอ็น พี แอล จากเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัดส่วนหนี้เสียอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันลดลงมาเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งเป้าหมายว่าธกสจะมีสัดส่วนหนี้เสียอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมั่นใจหนี้เสียจะลดลงได้อย่างแน่นอน ด้วยการกระตุ้นให้เจ้าหน้าที่สาขาทั่วประเทศ ติดตามดูแลลูกค้าอย่างใกล้ชิด สำหรับการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนต้องทำควบคู่กันไประหว่างการปรับโครงสร้างหนี้และหารายได้เพิ่ม ซึ่งต้องทำต่อเนื่อง เช่น การปลูกทุเรียน มะม่วง ลำไย กาแฟ กล้วยหอมเป็นต้น แต่สามารถปลูกพืชระยะสั้นได้ เช่น การปลูกผักไฮโดรโปนิก ซึ่งโรงพยาบาลเกือบทั่วประเทศต้องการ ทั้งนี้ การปลูกพืชระยะสั้นสร้างรายได้สามารถกู้สินเชื่อได้ เพราะธกส.มีโครงการเติมสินเชื่อให้เกษตรกรรายละ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท ขณะเดียวกันได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการเงิน หลังจากมีรายได้จากอาชีพเสริม แบ่งสัดส่วนรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชำระหนี้ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และ สิบเปอร์เซ็นต์ สมทบทุนวิสาหกิจชุมชนที่เป็นตัวแทนในการช่วยเหลือด้านการตลาดสำหรับจำหน่ายสินค้าเกษตร ซึ่งจะทำให้เกษตรกรอยู่ได้ และสามารถลดภาระหนี้สินได้ด้วย ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ